เจอสกินใหม่
เฮ้ยมึง เฮ้ยเจมว่าไอ้ไอ้เฮียนั่นมันอ่าอ่าอ่าเรียบร้อย ได้ดิ Riktor
ลิงตึม วัน เกิดด้วย เคยมี เจอไป มารับรู้
เดี๋ยวนะ เออนี่แน่ เฮ้ยเฮีย เฮ้ยมันเริ่มบูมันเริ่มบูว่ะไอ้มันเริ่มเลส
เริ่มเลสโอเคเจอกูพอดี
เปล่าวะเอ้ยไม่เริ่มเลสนี่ไอ้เฮียใครฟามา เอาคิวเลน เริ่มบูเริ่มบู
แต่ป่ากูระเบิดแล้วอะ
มาดิมึงลองพุ่งเข้ามาดิมึงลองพุ่งเข้ามาที่เดียวอะ เฮียนี่ เสียนี่ เออหนึ่งเจกูลองไป ไหวอะ เฮ้ยเอาเอ้ยเอ้ยเอ้ย
ป่ากู
อ้าวโดนโดนเวทเหรอ
อืม มารอดเวท
โอ้บอกแล้วฮีโร่ฟรีเขาเล่นกันอย่างนี้เนี่ยฮีโร่ฟรี แจกฟรีอย่างนี้เนี่ยมาเธอร์เกมเมอร์เกมแม่ เกมเมอร์เกมแม่เฮียอะไรวะมาเธอร์ เกมเมอร์บอกว่า ชื่อเรื่องเฮียอะไรวะ
กูกูเอาคลิปเล่นกลางเดี๋ยวเวลาเวลสองเอาดูเด็ก กูน่าสงสาร
โอ้หลวงพระจินนาวะ อุ้ยไอ้เหี้ยแม่งเห็นกูไอ้เวนเห็นกูเปล่าวะ
สภาพเป็นสโล
ก็ก็ไม่เห็นเก่งเท่าไหร่เลยนี่ว่าไอ้เหี้ยมี skin นะ ไอ้เหี้ยแม่งเอามังกร เฮ้ย กูไปแล้วไอ้เหี้ย <laughs> กูไปแล้วไอ้เหี้ย ข้างล่าง เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งงัดว่าววะ ข่วยตกใจหมดไอ้เวน เฮ้ยเหี้ยแม่งเยอะไปแล้ว
ผมมาชโย
กูไปดีกว่าเฮ้ยเหี้ย <laughs> ทำไมชโยอยู่นี่ไอ้เหี้ยมันอยู่นู่น
เล่นเล่นไปมันยาโดน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยธรรมะ ท่านธรรมะชัยโยท่านมหาธรรมะชัยโย
เริ่มมีวินวอล์ก
เออ
สวยร้านได้สวย
จบแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยเล่นบนสวยเหี้ยนั่นแหละเรื่อยๆเรื่อยอ่าจบแล้ว เฮ้ย
Hey, listen.
เออกำลังไปอยู่เนี่ยไม่เห็นเหรอตาบูดเหรอตาเบียดเหรอตาพังแล้วเหรอ อ้าว จบแล้ว สวัสดีครับ ปาดไม่โดน เหี้ยตายเลย ไปละ ชิบหายแล้วเหี้ยไม่มีใครการบนอีกควยทอก ไอ้เตะไม่ได้เอาเกิดมาสิท่า อะไรมาพี่เสื้อ กลับบ้านดีก้าเฮ้ย อ่ะงั้นกูปล่อยนะไฮยาเตะมึงเลิกไปหยุดเล่นนุ้ยอีกนะกูไปนะบาย ไม่ได้มีการบอกสลงสลับอะไรเลย บาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวยไปแล้วหนีเออ ไอ้ยเตะไอ้เหี้ย ไม่ต้องมาสั่งอ่ะมึงตีเลยมึงตีเลยเป็นหน้าที่ของมึงโอเคไม่ไม่ใช่หน้าที่ของมึงละหน้าที่ของยีน่าละ อืมโอ้ย เลือดเหลือเท่าไหร่วะ เออไม่ได้เรื่อง เนี่ยมึงแค่เข้าไปแค่นี้เนี่ยจิ้มแค่นี้ เวล ฮีสมแล้วจริงๆฮีโร่ฟรี เอาเฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เอามาไหนวะเนี่ยเอา อะไรกันวะ เอาเหี้ยอะไรวะนะ ไปกลับบ้าน กลับบ้านดีกว่า โอ้ได้สองป้อมละ เฮ้ยเดี๋ยวไปช่วย กำลังไปด้วยความเร็วแสง นี่คือความเร็วแสงของกู แงะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เปิดแมปดูก่อนเลยละกัน ปาดอุ้ยเฮียปาดโดนไอ้เวน
เหรอ ทำอะไรอ่ะ
สวย
ทุก
โอ้มาหาประคำ
พฤหัสเอ้ยวันนี้วันอะไรเว้ย
โอ้โหยังกูแข่งไม่ทัน
อ๋อ
น่ากินอยู่นะน่ากินอยู่นะ
แล้ว
แต่อยู่ห่างเกินไปวะ ชิบหายอะไรไอ้เหี้ย
เยอะจัด
อยู่ไหนวะเอาอยู่นี่
ฮะ คนกลับ
เว้ย
ไง เนี่ยคนกลับที่เนี่ย
อุ้ยเหี้ยโดนป่าทีเดียวตายห่าเลย เฮ้ย เฮ้ยข้างหลังเฮ้ย
วันพฤหัส
เฮ้ย
อ่าได้ดิวันพฤหัสเดี๋ยวจดไว้
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้นี่ไม่ทัน
วันนี้เรา
ข้างหลังไม่รู้แล้วมันมีหายแล้วมันมีหาย
อ๋อ
สวย
ตั้งตั้งตั้งไอ้เนี่ยไว้ไง
ไปดีกว่า
อ่า
ไปดีกว่า
วันพฤหัส
กลับมาอีกแล้วจ้า <laughs> ไปแล้วเฮ้ย เฮ้ย
อ่า
เฮ้ย เอ้ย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 หวัดดีหวัดดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ้า
สวัสดีครับ
กูยังไม่ได้เล่นหนุ่มเลย
<laughs> ไปดีกว่า
เรื่องอะไรวะ
อะไรกันกลัวกลัวอะไรกันนี่
คือป้อมมันไม่ได้ทำทางรอไปเลย
นี่พวกเจ้ากลัวอะไรกันหรือ กับผมไม่เข้าใจเลย
นี่มันเกมฟังเฮ้ยเฮียไม่ได้เกมฆ่ากัน
เฮ้อ อ้าว Riktor เอ็ม วี พี ไอ้เหี้ยแล้วชนะต่อเนื่องห้าครั้งมาจากไหนวะเนี่ย What
すべての犠牲は今がどこにの谷さよさよしさよさよすすめきみやそんてこににあけ。